สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะที่ 6 เมษายนนะคะ ก็มาจับฉลากแชร์วงที่ 1 กันนะคะ ตอนนี้เหลือทั้งหมด 7 มือแล้วนะจ๊ะ เปียไปทั้งหมด 8 คนแล้ว รวมเทาด้วยเป็น 8 คนนะคะ วันนี้ที่จับช้ามาจับวันอาทิตย์ก็เพราะว่ามีลูกแชร์โอนช้านะคะ เพิ่งโอนเสร็จเมื่อกี้นี้เองก็จับกันเลยดีกว่า ตอนนี้เหลือแค่ 8 มือ นี่กระบอกเปล่า คุณเหน่งนะคะ คุณหมอ2มือ จะบอกว่าถ้าโอนช้าเลยวันอังคารนะ เอ้ย เลยวันเสาร์นะ ซิ่งจะตัดสิทธิ์แล้วนะ เพราะว่าเกรงใจเพื่อนคนอื่นเขาแล้วอะ ใครที่โอนเลทให้วันหนึ่งแล้ว ปกติต้องโอนวันศุกร์ใช่ไหม อุตส่าห์ให้โอนวันเสาร์ คุณหมออีกมือหนึ่ง แต่โอนช้ามากอะ แล้วเพื่อนๆก็รอกันอะ ก็เลยแบบว่าจะเคร่งแล้วนะคะ เรื่องกฎ คือห้ามเกินวันเสาร์แล้ว อันนี้คุณอาย คุณฝน รอบนี้ใส่ฉลาก7มือนะคะ เหลือแค่7มือ คุณต้อย คุณต๋อม เคครบแล้วนะคะ ก็รีบจับกัน เพราะเสียเวลามา 1 วันแล้ว แล้วก็ใครที่รู้ว่าโอนช้ายังไงก็รับผิดชอบตัวเองดีๆด้วยนะคะ เพราะว่าเกรงใจเพื่อนๆเขา โอเค เหลือแค่นี้นะคะ คนที่ได้แชร์นะคะ ของสัปดาห์นี้ได้แก่ จับเลย คุณต่อมนะคะ ก็ inbox มาด้วยนะคะ ว่าจะเอาอะไรนะ ก็แจ้งไว้ด้วยว่าแชร์รอบต่อไปขอให้ตรงเวลากันนิดนึงนะคะ ก็เลทให้แล้ว1วันคือวันเสาร์ ปกติต้องโอนกันวันศุกร์ก็ให้โอนวันเสาร์ ช้าสุดคือ สองทุ่มครึ่งนะคะ คนอื่นเขาจะได้ไม่รอนานกัน จะไม่มีวันอาทิตย์แล้วนะ ต่อไปนี้ถ้าช้าตัด แล้วก็เงียบหายไม่มาแบบว่าบอกว่าเลื่อนวันได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่บอกกันก็ตัดเลยนะ ตัดสิทธิ์เลยนะ โอเคไปแล้วค่ะ